ไหนนี้จะไปไหนกัน
นี่เป็นวันแรกที่พวกเราจะได้ช้อปปิ้งกันนะคะ
กูทำอะไรลงไป กูซื้อของราคาอย่างนี้ได้ยังไง
คะ ในโซเชียลมันก็เป็นแค่ในโซเชียลนะคะในชีวิตจริงมันไม่มีอะไรแบบนั้น
เอาละครับเช้าวันนี้ผมตื่นแล้วนะครับเรียบร้อยมาต่างประเทศผมจะไม่ค่อยอาบน้ำตอนเช้าอะไรผมจะแค่ล้างหน้านะครับผมแต่ว่าขาดไม่ได้ถ้าเกิดมานี่เราอาจจะมีเกิดอาการหน้าแห้งหรือว่าอะไรต่างๆเราก็ต้องใช้นี่นะครับ Eucerin นะครับผม Hyaluron Filler นะครับเป็นเซรั่มตัวแรกที่เราจะต้องทาในตอนเช้าทุกวัน
ทำไมทาแรงจัง
อะไรนะ
ทำไมทาแรงจัง
ปกติแบบเหมือนทาเหมือนน้ำตก นี่ต่อไปเลย Ultra White Spotless ครับ ข้างในมันเป็น2เนื้อครีมใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องกด2ครั้งเนี่ยเห็นไหมมี2โลกดทีเดียวเลยได้2เนื้อครีม นี่นะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะมีแผนอะไรกันบ้างหรือเปล่าในการ <laughs> มาถึงอันต่อไปของเรา <laughs> นี่นะครับไฮลาลูรอนแล้วมีสเปรย์นะครับผมเพื่อความสดชื่น
ชุ่มชื้นนี่โอ้โอ้โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
สดชื่นแล้วก็อันสุดท้ายก่อนออกจากบ้านผมเนี่ย ปากแห้งตลอดเวลาแต่ไม่เป็นไรนะครับลิปบาล์มของ Eucerin ครับ Aqua ออก เสร็จเรียบร้อยต่อไปแล้วก็รอทุกคนเพราะว่าเราตื่นเช้าสุด
ไหนนี้จะไปไหน
เราจะไปกินไอวี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป Third Street แล้วเจก็จะไปดูรองเท้าที่ไฟขับ นี่เป็นวันแรกที่พวกเราจะได้ช้อปปิ้งกันนะคะรถอยู่ไหนอะ
ข้างหลังก็ล็อกบ้านใส่กูเข้าไม่ได้
ใครล็อก
อ๋อ คือแบบไล่ไปอยู่หลังบ้านแล้วก็ยังล็อกบ้านใส่อีก กำแพงก็ปีนมาแล้วเนี่ย
ไม่ก็เขาบอกให้ล็อกบ้านล็อกบ้านพี่ก็ออกไปแล้ว
ออกอะไรเราอยู่ข้างในอยู่เลยเนี่ย
แล้วก็หลังคริสต์มาสเขาจะมี resale ใช่ไหมครับ
ใช่ ทุกอย่างจะเซลล์ลดราคาเราดูเราจะได้อะไรบ้าง
เราตัดไป 30 เป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย save ไปทันที ถูกกว่าจริงนะครับ ไม่จกตา ไม่มีการเซอร์ไพรส์นะฮะตอนบัตรมาตัดนะฮะตกใจว่ากูทำอะไรลงไป กูซื้อของราคาอย่างนี้ได้ยังไง
มันซื้อของไปก่อนหนูปะเนี่ย
ใช่
แต่ไซส์หนูไม่ค่อยไซส์คนที่นี่ป่ะ ไซส์เท้าหนูอะ37อะแต่ถ้าอยู่เอเชียหนูไม่เคยเหลือรองเท้าเลย
แต่คนเอเชียก็ต้องมานะต้องซื้อนะ
อุ๊ย กินข้าวเราต้องไปแล้วแหละ
ใช่เราจะ
ชักช้าไม่ได้
ถูก
ได้
นี่แค่ระยะเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะฮะ
อันนี้ของเจหมดเลยครับศุลกากรส่วนเจหมดเลย
อันนี้ใส่ของหวานหรือใส่ของคาว
คาว อันนี้เป็นสายแบบคาวแล้วก็กินชากินกาแฟ
ดูดีเหลือเกิน
สายตอแหล
แล้วถ้าอยู่ไทยกินอะไรอ่ะ
แบบชอบเข้าร้านกาแฟร้านชาอะไรเงี้ยเสพบรรยากาศ
เห็นอยู่ร้านส้มตำไม่ใช่เหรอ
ก็ไอ้ส้มตำได้ของง่าย
แต่คือผมสงสัยมานานแล้วพี่ว่าแบบว่าแบบมากินอาหารฝรั่งเงี้ยจานเขาต้องเยอะมากแต่ทำไมโต๊ะเขาเล็กทุกที่เลยอะ
เขาได้ให้เธอรีบๆกินไงถ้าโต๊ะใหญ่เธอก็นั่งเอกเขนกแต่ถ้าแบบโต๊ะเล็กปุ๊บอะจานมันใหญ่ใช่ไหมวางมามึงก็ไม่มีที่วางต้องรีบๆกินจานต่อไปจะได้วางพอวางเสร็จปุ๊บมึงก็ต้องรีบกินอีกเสร็จปุ๊บมึงจะได้รีบเช็คบิลแล้วก็ไปไง
ชอบเลยคือแบบมันไม่สามารถแบบ
ใช่
เราเลือกกินได้
หนูจีนด้วยแหละ อยากมาแบบคน
มาทีเดียวแล้ว
มาโต๊ะกลมแล้วก็
หนูดูเป็นจีนยังไงคะ
ดูไม่ออกเลย
อิตาเลียนนะ
I'm sorry I'm French
I'm French
ใหญ่มาก
ดีมากค่ะมันคืออ่ะ มื้อเย็นจะกินได้เลยอ่ะไม่ไหว
เฮ้ยโกรธนะ
จะอ้วก
ดูมันสวยถ่ายเนี่ย
ฟ้าสวยมากเลยฟ้าสวยสวยเขาพร้อมแล้วค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Handsome Blogger อีกรอบนึง
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะ Handsome Blogger เนี่ยใต้ตาดำมากเราเลยจะเอาเขาเรียกอะไรคอนซีลเลอร์ที่เรารู้สึกว่า Handsome Blogger ใช้ได้ Handsome Blogger ใช้
ครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Handsome Blogger นะครับไม่ต้องพึ่งต้าเหนิงเลยเพราะว่า Handsome Blogger เนี่ยเรียนแต่งหน้าที่มหาวิทยาลัยมา
ทำเลย
สิ่งที่คุณต้าเหนิงก็ต้องทำก็คือถือกล้องให้ผมแค่นั้นพอหลายๆคนอาจจะเห็นว่าใต้ตาผมดำมากตั้งแต่เดินทางมาเพราะว่ามันน่าจะ jet lag แหละแล้วเวลานอนมันแบบยังปักไม่ได้มันก็เลยทำให้หน้าโทรมนะฮะเราก็ต้องเติมคอนซีลเลอร์นิดนึงใต้ตา สำหรับผู้ชายทุกคนนะฮะที่สงสัยว่าทำยังไง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน <laughs> โอเค เริ่มจากการแตะ3จุด ข้างละ3จุดนี้แล้วก็มีตรงร่องแก้มใช่ไหม
เออ
3จุดอันนี้นะครับเราได้แปรงจากชิเชโน ที่สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือปัดตรงที่เราไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ไม่ใช่
แกฉันว่าแกตุยว่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยให้เขาลากลงมาแบบตอนนึงขอยิ้มหน่อย เนี่ยช่วงเนี้ยมันก็อาจจะกินมาถึงตรงนี้ได้เก็ตปะบางทีเราก็จะแต้มตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้อะ
อ่ะก็บอกทำให้ก็บอกว่าเรียนแต่งหน้ามา
ก็เลยรู้ไปพร้อมกับคนดูไง
อ่ะไหนก็ไหนนะอ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ทั่วหน้าไปเลย <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ทั่วหน้าได้นะคะ
เป็นไงครับง่ายมากใครก็ใช้ได้
อันนี้คือ สิ่งที่พวกเราคิดเองทั้งหมดแต่ว่ามันใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ครับถ้าทุกคน อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับทุกคนจะเห็น ช่อง search ข้างบนนะครับแล้วคุณก็ search ลงไปเลยใน YouTube ว่าวิธีการลงคอนซีลเลอร์ที่ถูกต้อง
ว่า ที่อยู่หน้า
เราใช้ sense ล้วนแต่มันก็ออกมาดูดีนะ
เฮ้ยแต่เนียนนะ
ใช้ง่ายปกปิดจริงครับ
แต่ว่าไม่ต้องเกลี่ยแรงเท่าคุณเจนะคะ เฮ้ยได้ยินเสียงท้องร้องอะ
ไม่จริง
<laughs> ของเจเจใช้เบอร์201ค่ะ
โอเค นี่ก็คือการลงคอนซีลเลอร์ที่ไม่ถูกต้องนะฮะ
<laughs> ไม่แต่ว่า
ฝากด้วยฮะ
มันก็ใช้ได้ค่ะ <laughs> ซึ่งจริงๆเจก็เป็นคนที่แบบลองใช้เครื่องสำอางอะไรน้อยๆมาตั้งนานแล้วเนาะคือมีครั้งหนึ่งที่แบบเราไปไหนนะ
ไปญี่ปุ่น
แล้วหนูก็งงแบบว่าเฮ้ยใครมันดอยกระเป๋าเครื่องสำอางหนูไปหนูก็เลยเดินรอบบ้านไปก็คือเจอเนี่ยอยู่ในห้องน้ำ แล้วกำลังเขียนตาอยู่
ไม่ก็วันนั้นเราไปงานกันไงปกติที่เราไปงานที่เกาหลีอะไรเงี้ยคือเราก็จะไม่ได้เอาช่างแต่งหน้าไป
อืม
เราก็จะมีช่างทำผมก็คือคุณก้องแฮปซาลอนไปแล้วและเราก็มีเครื่องสำอางของต้าเหนิงเราก็ใช้ไปเลย
ใช่ เอาจริงๆหนูตกใจนะวันที่หนูแบบเปิดเข้าไปแล้วเจอเจแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำอะมันใหม่มากจริง
มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องเรียนรู้ฮะอะไรเงี้ยการแต่งหน้าก็ช่วยได้
จริงๆมันไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายนะการแต่งหน้าคือผู้ชายก็แต่งหน้าได้แล้วอะมันไม่มีเส้นแบ่งแล้วอะ
เออ มันคือการดูแลตัวเองครับ
ดูแลตัวเอง
แต่ว่าการดูแลตัวเองแต่หลายคนก็อาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันแต่ว่าวิธีนี้ก็ช่วยได้ครับ
เฮ้ยขายของเก่งมาก
ขอบคุณนะ
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่กันที่
Hollywood Walk of Fame Chinese Man Theater วันนี้จะมาเป็น tourist นิดนึง มาแคลิฟอร์เนียก็มากิน
ใช่ครับ
อาหารญี่ปุ่นนะ สมัยก่อนคือแบบ ก็มหาลัยที่อยู่ตรงมาริบูโคโลนีเลยไอ้ที่มันเป็น area ช้อปปิ้งอะไรต่างๆคือปกติคือ เรียนเสร็จก็ลงมา hang out กันตรงนั้นน่ะ
กล้องอยู่ดอมอะครับ
ใช่เพราะว่าขี้เกียจอะทำไมต้องไปเช่าแยกอยู่ dorm มันแบบสมมติเรียน10 โมง 9 โมงครึ่ง ก็ทันอะ
สมัยนั้นเราไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะ
สมัยนั้นคืออยู่ในชุดวอร์มตลอดเวลาทุกคนคิดว่าเป็นครูแอโรบิกเป็นชาวล็อก
ผมเป็นไง แล้วดูเวลางานปาร์ตี้เวลาเขาเมาเนี่ยแบบความรู้เขามันจะออกมาจะพริ้วหน่อย
พริ้วเวอร์ พริ้วเวอร์
มีครั้งหนึงแบบไม่ค่อยเห็นพี่ก้องแบบเป็นหนังใช่ป่ะแล้วก็วันนึงพี่ก้องเมาแล้วมันเขาเปิดเพลงแบบสมัยก่อน 90 อะไรเงี้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนึกว่าจัสตินทิมเบอร์เลคมาเต้นแบบจริงตอนพี่ก้องเมาอ่ะ
สมัยก่อนเรียน4 ปีเลยเรียนเต้นแล้วชอบมากรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นการออกกำลังกายที่มันไม่น่าเบื่อ
เฮ้ยเราแต่ก่อนเราบักตัวได้นี่
เออตัวใหญ่ด้วยเป็น
เราเล่น
จริงเหรอ
เล่นกล้ามหนักมาก สมัยก่อนอ่ะแบบศุกร์เสาร์มาเส้นนี้ตลอดเพราะจากลงมหาลัยมานี่10 นาทีเอง
ซึ่งมันกี่ปีมาแล้วคะ
15
ผม8 ขวบอะครับพี่ก้อง
อันนี้มันใกล้สุด โอ้ย
เห็นไหมคะ ในโซเชียลมันก็เป็นแค่ในโซเชียล ในชีวิตจริงมันไม่มีอะไรแบบนี้หรอก หนูใส่หมวกแล้วหนูคันเนาะ
เปรี้ยวมากเลย เหม็นเปรี้ยว
เฮ้ย เดี๋ยวก็ลงไม่ได้หรอก
สรุปแล้วคือพอเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเปิดมาถึงปุ๊บตู
นี่ที่มันอยู่เตี้ยกว่านี้ว่ะ อันนี้คือมันตอนมันใส่วิ่ง
หมวกสวย วิ่งวิ่งไป
ร้าน
Night mode นะฮะ หนึ่งสอง
อร่อยตบมือดิ
นี่นะครับโหมด live focus
Well, let's take a little break.
แม่ กล้องประจำ
ดีอะค่ะ คนถ่าย
ซึ่ง live focus น่ะถ้าเกิดถ่ายตอนกลางคืนน่ะ แล้วที่มืดด้วยอ่ะ มันจะยิ่งสวย อย่างอันเนี้ยมันก็เป็น Big Circle Effect มันก็สามารถปรับได้ด้วยว่ามันจะเอาแบบใหญ่มากใหญ่น้อยอะไรต่างๆ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ช่วงเจเลอร์รีวิว
Welcome to Harry Potter and the Sorcerer's Stone. This is Mr. Potter and
Hagrid.
Hagrid. Hagrid. Hagrid.